กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมิตซูบิชิ TRITON ปี ศูนย์หก ให้ชมนะคะ คันนี้ราคาถูกด้วยค่ะ จัดทรงโรงแม็กเรียบร้อยนะคะ รถสวยๆโหลดเตี้ยมานะคะทุกท่าน TRITON ปี ศูนย์หก เครื่องคอมมอนเรลดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องเกียร์ดีไม่ควันไม่ไอนะคะ ระบบไฟติดครบ ช่วงล่างทำใหม่ค่ะทุกท่าน ฟิล์มใหม่ แอร์ใหม่ ภาษีเต็มไม่ขาดต่อค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ ราคาเพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่เป็นห้องเครื่องนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่รถสภาพใช้งานได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ ภายในก็สภาพสวยเบาะไม่ขาดกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทราคาสุดคุ้ม สนใจติดต่อกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านต้องโทรคุยกันโดยตรง นัดไปดูรถด้วยตนเองนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นได้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ